อองซา ผิวเงอะงะเหมือนสวด้วยสีเนื้อ สี่ศูนย์แปด และลงสีให้งุ่มง่าม ดังสูงวัยด้วยสีทราย สี่ศูนย์หนึ่ง จุ่มความชราให้เฉดเงามีมิติด้วยส้ม สี่ศูนย์หก ชุ่มความชั่วตัวโกงให้แสบตาด้วยนีออนเหลือง เสริมบารมีด้วยส้ม สี่ศูนย์หก อีกนิดละเลงสีเทา หกศูนย์สอง เหลืออยู่แค่นี้ รู้แล้วเหยียบไว้ล่ะ ห้ามบอกใครนะเฟ้ย เพราะยังมีอีกหลายคนไม่รู้ ถมสีดำไปให้ทั่วได้เลย ไม่ต้องกลัวเปลือง เพราะใช้ดินสอ ห้าบี ถมแทนแล้วว่าแต่มันคุ้มไหมวันนี้อึดอัดไปนิดตัวเล็กไปหน่อย แต่ก็ได้อยู่ ช้างวีรชน งามีขี้ฟันสมจริงด้วย blue grey เพิ่มหินปูนให้เฟี้ยวด้วย sand ขูดสีให้เนียน พ่อภูผา สีสันสดใสสวยปิ๊งใช้ pink ชมพูรองพื้น ขัดสีฉวีวรรณให้สวยงามด้วย purple blend สี lilac ขัดอีกชั้น จะเสริมความแข็งแกร่งให้หนาตาช้าง จะไม่ลงดำก็ได้นะ แต่ลงดีกว่า เพราะมันยิ่งดูน่าเกรงขามขึ้นอีกขั้น โอ้โห โคตรช้างทรงพลัง ลงลาย yellow ความขยันปั่นตรงไหน ความเชี่ยวชาญก็อยู่ตรงนั้น หากวาดรูปทั้งวันโคตรเพี้ยน แต่ถ้าขี้เกียจกระจอกกว่าหลายขุม รีบใช้ blue grey ฝึกฝน skill ด่วนจี๋ ระบายสีไม้ Van Dyke Brown เหนื่อยไหมไม่เคยสน ชอบไหมนี่แหละบ้าเลย เมื่อยไหมตอบตรงเมื่อยจริง ปาด brown ochre ทับอีก layer ไม่ต้องกลัววาดไม่เก่ง เพราะมันเก่งตั้งแต่กล้าลงมือวาดแล้ว ปั่น burnt ochre มั่วๆไปเลย ภาพจะสวยไหมไม่ได้อยู่ที่ใจ แต่อยู่ที่วาดแล้วมันสนุกอะเปล่า นั่นแหละโคตรสวย อยากมีนิ้วสุริยันต้องเล่นเกมให้ระห่ำหากอยากมีข้อมือเทพเจ้า ต้องระบายสีไม้ pink ทั้งวันละเลง purple อย่ากลัวเลอะ ให้ทำใจเลยว่าเละแน่ๆ blend lilac ให้เนียน เสียดสีเพิ่มความมั่นใจ รักการ์ตูนให้วาดรูป รักสีไม้ต้องประหยัดสีดำ แววตาภูผาหล่อดิบๆด้วย jade สาธุโคตรคม งวงแดงเกราะปีศาจคชสาร เดือดดาลดับดิ้นด้วย moss green ปาดขอบขอบๆเป็นเฉดเงาก่อน เว้นให้ไลขาวสักนิดเพื่อประหยัดสี แล้วละเลง yellow ทับได้เลย จะได้เกราะทองคำวุ้งวิ้งแสบตา อานช้าง ปาดให้งามีเสน่ห์ด้วย yellow green ผสมอีกชั้นรีดให้เนียนด้วย jade งาของงวงแดงต้องใช้ sand weathering เป็นขี้ฟันให้หินปูน เกาะเป็นคราบสวยๆ ถม blue grey อีก layer จะให้อารมณ์งาเขี้ยวที่น่าเกรงขาม ฉายางวงแดงต้องใช้ orange สดๆ เติมที่งวงให้สมฉายา ตบด้วย red ประสานอีกชั้น สีแดงจะสว่างเป็นงวงแดงสมชื่อ ลุยละเลง carmine รองพื้นทั่วทั้งตัวให้หยาบกระด้าง blend อีกชั้นด้วย brown ochre จะยิ่งทรงพลังดั่งช้างสารตกมันไล่เฉดสีดำทำเอางวงแดงเป็นช้างปีศาจที่สุดแสนร้ายกาจขึ้นทวีคูณ โอ้โห แม่เจ้าโว้ยโคตรอลังปังปูปี้ อย่าลืมเว้นไฮไลท์แสงขาวนิดนึงก่อน ส่วนก้านกล้วยก็ต้องรองพื้นด้วยสีชมพูอ่อนๆ ถึงจะสมเป็นช้างอ่อนโยน เติมชมพูสุดเข้มตรงใบหู แก้ม หน้าผาก งวงเล็กน้อย และบริเวณเข่า แต่งเฉดเงาด้วยสีโคตรน้ำเงินเข้ม ดูแล้วตลกพิลึกละเลงสีฟ้าอ่อนโยนแบบจัดหนักจัดเต็ม สีไหนขวางทับมาแล่งให้หมด เติมสีดำที่ปากและขนที่หัวจับจับตาก้านกล้วยเวอร์ชันสกายก็ต้องสีเหลืองมะนาว ดูดีมีเสน่ห์กวนบาทา เสร็จแล้ว อย่างจ้าบ ถ้าอยากใช้สีไม้เป็นใช้สีทราย สี่ศูนย์หนึ่ง ลองพื้นมั่วๆให้สนุกก่อน ระบายเงาผมด้วยแดงเข้ม หนึ่งศูนย์สี่ อย่าไปคิดเออเองว่าระบายไม่เป็น ใช้แดงชมพู หนึ่งศูนย์ห้า ถูเฉดเงาเลย ไม่ต้องกลัวว่ามันจะเจ็บเพราะสีทนได้ ทุกอย่างจะไม่ยากถ้าเราคิดว่ามันง่ายด้วยเหลือง สี่ศูนย์สาม ถึงเราจะท้อแต่เราต้องใช้สีส้ม สี่ศูนย์หก ลุกขึ้นสู้ มันถึงจะพัฒนาได้มากกว่าเก่า เว้นแสงเหลืองให้รู้ว่าเราได้ใช้ทรัพยากรได้คุ้มค่ามากที่สุด ระบายสีชมพู หนึ่งหนึ่งศูนย์ ให้ทั่วตัวไม่ต้องกลัวไม่สวย เพราะมันไม่สวยอยู่แล้ว ดวงตาตอกลิ่มชัยชนะฉลองความกล้าของเราด้วยนีออนเขียว เห็นไหมสีก็สวยอยู่ เสริมความคมแบบดุๆให้กล้วยปิ้งใช้ blue เกเรลายอักขระอาคมเวทมนต์สุกสกาวด้วย yellow ละลายกล้วยปิ้งเอาไปทอดทั้งตัวด้วย cream base ขนที่ผมเฟี้ยวเงาะหล่อเหลาด้วย chestnut ยอมให้เปรี้ยวเสี่ยวได้ใจด้วย red brown ระบาย brown ชโลมทั้งตัวกล้วยปิ้งให้มันสู่โคตรเฟี้ยว ลับคมขี้ฟันให้เหลืองอ่อยด้วย blush อ่อนๆ ตบด้วย silver งาจะแลดูมีมนต์ขลัง ระบายสีผิวรองพื้นด้วยชมพู pink ย้ำนะครับว่านี่ไม่ใช่ชบาแก้ว เข้าใจตรงกันนะ แต้มเฉดเงาให้เข้มด้วย cobalt blue ดูแล้วตลกพิลึกละเลง cerulean blue ทับอีก layer ไม่ต้องเกรงใจใคร ยอมให้มันทั้งตัว ตาก้านกล้วยเวอร์ชันสกาย เจ้าเล่ห์ด้วย lemon yellow แต่งหล่ออีกนิดด้วยสีดำจิตแจ่มใส โอ้โหก้านกล้วยตัวนี้โคตรหล่อ ขี้เล็บ ขี้ไคลขี้ฟัน จะสวยใสได้ต้องฝนด้วย blush รองพื้นก่อน ใช้ silver แต้มทับให้ผสานกัน จนเกิดคราบหินปูน รองพื้นให้ผิวหยาบกระด้างด้วย cream base อย่างมันมือละเลง burnt ochre เผาไหม้ blend ให้สีมันสดบดให้ละเอียด ระบายให้ติ่งรู หนังถลอกด้วย vermilion แค่นี้ผิวก็โคตรจะสดแล้ว สดจริง สีจี๊ดแสบตา ฝนขี้เล็บ ขี้ฟัน ขี้งา ให้เหลืองอ๋อยด้วย blush สวยๆ ใช้ silver เคลือบหินปูนอีกชั้น ให้สมจริงดูดุดันสมช้างศึก ผิวช้างหยาบกระด้าง แข็งกระโดกกระโปกยังชีโด ต้องละเลง sand รองพื้นก่อน งวงจ้อนน้อยยาวใหญ่ ระบายให้โดดเด่ด้วย brown เข้มๆ สมชายเฮ้ย สมกับที่เป็นช้าง ปาดเฉดขี้ไคลให้คล้ายเฉดเงา จนมีมิติ weathering หลอกตาด้วย Van Dyke Brown โอ้โห นี่มันพ่อพันธุ์ช้างนี่หว่า ช้างพลายทุกตัวจะเท่ได้ต้องเติมขี้ฟัน ขี้เล็บ ให้มีคราบด้วย brush หนาๆทุกตัวก่อน ระบาย silver grey ผสมจะก่อให้เกิดสีคราบหินปูน ก่อตัวสมจริง ขูด pink ลงอาคม ระบายความในใจจะทำให้ภาพยิ่งมีมนต์ขลัง ผิวน้องรถถังหยาบกระด้าง แข็งกระดก กระโปกยังชี้เดด้วยมาเจนต้าตะมุตะมิ ปุกกะปิก ระเบิดพลังงานจ้อนน้อยอย่างทรงพลัง หนึ่งร้อย กิโล ด้วยทองคำโก เออเฮ้ย สมชื่อรถถัง ภาพนี้เดือดแท้ ระบายพลายสิงขอนให้เป็นตำนานด้วย brush อ่อนๆ รองพื้นให้ทั่ว ปาดไปเรื่อยๆ ไม่ต้องรีบ ผมเองก็เรื่อยเปื่อยแบบเอื่อยๆ <laughs> ใช้ silver grey ให้ดักดานตามซอกขี้ฟันงา และขี้เล็บเหมือนจะดูสวยสมจริง ใช้ light ochre weathering ให้เป็นเฉดเงา แซมลงไปให้มันมีเฉดสีหลากหลาย ผสาน blend ให้มันฟินทำให้มีน้ำหนักสีเบาและหนัก ดูไม่จืดจางชื่อสนิท แถมถ้าใช้หลายสีจะได้แบ่งเบาการใช้สีหนักไปสีใดสีหนึ่ง เพื่อเพิ่มความประหยัดสีได้อย่างลงตัว แต้มดำให้ดูหล่อยิ่งกว่าปกติ จนดูผิดปกติ แต่มันก็เป็นปกติที่ซ่อนความผิดปกติให้มันเหมือนจะเป็นปกติ <laughs> โคตรเฟี้ยว ตอนนี้ผมคิดชื่อตัวนี้ได้ครับ ตัวนี้มีชื่อจริงว่าก้านกูกวงกวนกากกล้วยนะครับ ชื่อเล่นชื่อก้านกล้วย <laughs> ปาดสีให้เดือดดาลด้วย pink เพิ่มความเฟี้ยวให้แก้มดูชมพูระเรื่อด้วย hot pink ขี้เล็บเนี่ยสวยจี๊ดด้วย blue Bengal ละเลง orange ให้รองเท้าแตะเนี่ยเฟี้ยวเงาะเลาะจนเล็บมันขบ ระบายให้เนียนใช้ cream base ง่ายๆ เสริมอีกเฉดให้มีมิติชั้นเชิงด้วย brown แบบลั่วๆเฉดเงาก้านกูกวงใช้ cobalt blue เพิ่มความเท่จนสมองมันไหล ปาด Benzene Blue จัดเต็มช้างสีฟ้า เสน่ห์ตาจะสวยต้อง lemon yellow เฮ้ย เอาจริงก็ดูน่ารักอยู่นะเนี่ย รองพื้นด้วยสีชมพูอ่อนๆก่อน สาบานว่านี่ไม่ใช่ชบาแก้ว เพิ่มชมพูเข้มในใบหู แก้มจิ้มลิ้ม และอื่นๆตามใจเรา บอกเลยสีโคตรมุ้งมิง สาดสีโคตรน้ำเงินให้เป็นเงาสวยๆ ถึงจะดูแอบเละๆเทอะๆก็ตาม จัดหนักด้วยสีฟ้าคราม ปาดมาปาดกลับไม่โกง สายตาก้านกล้วยเวอร์ชันสกาย ต้องกวนส้นด้วยนีออนเหลือง ลงดำที่ปากและผมจิ้มลิ้ม ลงสีแก้ควยให้สาดกระจาย ใครเคยโดนบ้างบอกเลยโคตรเค็มรสกลิ่นมะนาวหอมชื่นใจอ้วหน้าช้อนจิ๊บเป่ง เกราะช้างปีศาจขูดเงามืดด้วย moss green ปาดให้ dark อย่างเข้มเดือดดิบด้วย silver grey ละเลง yellow ง่ายๆ ทับลงไปเลย เกาะทอง แสบตา เคลือบหินปูนให้งาสวยเหลืองอ่อยด้วย sand ทับอีกชั้นด้วย silver grey งาจะแข็งแกร่งงงสวยชี้โด แต้มส้มเป็นแอ่งๆ พร้อมบวกตาแดง ระบายให้ดูน่าเกรงขาม ถม red ลงไปให้สมฉายา ปีศาจตาแดง เพิ่มความโหดร้ายด้วย hot pink ร้อนแรงดั่งช้างปีศาจตกมัน blend ผิวเจ้าตาแดงให้เนียน ใช้ brown ochre ยิ่งทรงพลังร้ายกาจยิ่งนัก เฉดเงาช้างปีศาจถูกสกิบิดี้ประสิทธิ์สิงร่างด้วยสีดำทมิฬแม่เจ้าโว้ยเท่ชิหาย รองพื้นให้ก้านกล้วยดูทรงพลังหน้าเกรงขามแข็งแกร่งด้วย pink สดๆแต่ก็อย่าเผลอไปคิดว่าเป็นชบาแก้วซะล่ะลายทองคำดูหรูหราช้างหอนเป็นๆด้วย yellow เหลืองอ่อย ผ้าไหมสีแดง red ดูมีบารมีช้างศึก คึกอย่างร้อนแรง ถม orange ทับอีกชั้น blend สีให้เนียน เพิ่มความอหังการให้คชสารงาโค้งเรียวได้รูปสูบจิตวิญญาณบรรพบุรุษช้างศึกด้วย blue grey ละเลง cobalt blue เว้นไฮไลท์ชมพูไว้พอประมาณ จะเป็นก้านกล้วยช้างน้ำเงินสุดเท่จ้าบไปเลย สาด cerulean blue ทับให้ปัง ผสาน blend ให้เนียน สีสามสีสามัคคีจะรวมเป็นหนึ่ง โปะเฉดเงาด้วยสีดำให้เข้มพญาก้านกล้วยออกศึก แววตาก้านกล้วยเวอร์ชัน sky ลง lemon yellow เปรี้ยวได้ใจเหวอเลยมันหล่อเว้ยเฮ้ย ละเลง pink ลงอาคม ก้านกล้วยจะยิ่งดูทรงพลังน่าเกรงขาม สดยิ่งกว่าผมก็ก้านกล้วยที่ใช้ hot pink แต้มสีเนี่ยแหละ เดือดฝุดๆ ลายทองสุดสกาวแวววับ อารามงามตาด้วย yellow ระบาย red ปูพรม งดงามแท้ ความเดือดดาลเสริมความแข็งแกร่งต้องใช้ blue เป็น grey เท่านั้น ชุดสมเด็จพระนเรศวรออกศึก เท่ด้วย Van Dyke Brown ใช้ cobalt blue เป็นเฉดเงาของก้านกล้วยทะยานฟ้า ปาดทับให้ทั่วด้วย cerulean blue อย่างสดใสสง่างาม สีตาของก้านกล้วยเวอร์ชัน sky ต้องใช้นีออนเหลือง ส่วนใครอยากจะใช้สีอะไรก็ตามใจได้เลย ไม่ห่วงก้าง เพราะกลัวก้างติดคอ ตะโกนสุดเสียวเลยว่าโคตรเดือด เคลือบ pink เพิ่มความเดือดให้กับก้านกล้วย สิบ เท่า ทาไปเลยสี red แดงฉาน ความแข็งกร้าวจะยิ่งทวีคูณขึ้นไปอีกขั้น ทำอานทอง โป๊ะบาวพ่นไถได้เลย เคลือบ yellow ทับ ความสวยจะยิ่งมีสง่าราศีช้างสาร ชุบโครเมียมให้อลาม เหมือนชามข้าวต้มด้วย blue grey ละเลงเฉดเงาให้ก้านยาว ดูแข็งแกร่งชี้เดด้วย ultramarine เท่านั้น ระบายสี sky blue ให้ทั่ว เว้นชมพูไว้บ้างนิดหน่อยเพื่อความเฟี้ยว ขูดความเท่ ปาดสีดำให้พอเพียง ก้านกล้วยจะได้ออกรบแบบห้าวหาญไม่กลัวเปลืองสีดำ โอ้โห ชุดนี้โคตรอลัง ผสานพลังสุดแข็งแกร่งด้วย pink ระบายก่อนเลย เพิ่มพลังทีวีด้วยแสงม่วง purple งานนี้มีเดือดเสริมขี้ฟันให้เหลืองอ๋อยด้วย blush อ่อนๆก่อนละเลงเชื้อรา moss green ปาดให้สนุกมือ จนสีไม้หัวบานเบอขยี้สีไม้ให้เนียน จนสภาพบูบี้ยุยี่ด้วย silver grey ระบายเฉดเงาให้เข้มเท่ ใช้ cobalt blue แหวกสีลงไป ฝน cerulean blue ถูให้ทั่วตัวแบบยับยับไม่ต้องกลัวเละ เพราะว่ามันเลอะอยู่แล้ว แต่งเฉดสีดำนิดหน่อยหอมปากหอมคอก็พอ เดี๋ยวหมดขึ้นมาจะไม่มีสีดำให้ใช้พ่อคุณทูนหัว เรียบง่ายแต่ดุดันเวอร์ แต้มสีส้ม orange ให้กระฉูดบาดขี้ตา แต้มสีแดง red ทับให้กระฉาดบาดขี้ไคล แต้มแปรงขี้ฟันให้สวยรวยเสน่ห์ด้วย blush เข้มๆ อัดเคลือบหินปูนให้ดูสวยอีกชั้นด้วย silver grey เพิ่มความสดผิวสีเข้มด้วย pink รองพื้นเสริมความเฟี้ยวละเลงลำโพงเรื่อยเปื่อยแบบเขอะๆด้วย moss green แต่งเฉดเงา cobalt blue ให้ดูตลกตลกเหมือนไปเลอะขี้โคลนช้างมา ระบาย silver grey แต่งให้เนียนเสี้ยนสีให้สวย blend cerulean blue ทั้งตัว มั่วให้สวยหลอกตา แต่ดีต่อใจ เสริมเฉดดำเพิ่มความแข็งแกร่งของ speaker Elephant โอ้โห แม่งเท่เหลือรับประทาน งานินลงสีโลหิต หนึ่งศูนย์สาม แค่นี้ก็ปีศาจชัดๆ ลายอาคมเปล่งแสงอลังการด้วยนีออนส้ม ละเลงชุดด้วยส้ม สี่ศูนย์หก อย่างดุเดือด ขอบสีง่ายๆ ใช้แค่สีเหลือง สี่ศูนย์สาม ก็พอ ระบายสีเทา หกศูนย์สอง อย่างประหยัดที่สุด สัญญาว่าจะใช้ให้หมดก่อนที่มันจะหาย ละเลงสีผิวงานินให้ดูน่าเกรงขามด้วยชมพู หนึ่งหนึ่งศูนย์ ตบมุกทับอีกชั้นว้ายว้ายว้ายอย่าหวั่นแม้มันจะหักคามือ จงละเลงให้มันอย่างต่อเนื่องด้วยสีผิว สี่ศูนย์แปด อยากให้ผิวเนียนเหมือนตูดเด็ก blend ด้วยสีขาวเท่านั้น งายิ่งใหญ่อลังการต้องรองพื้นด้วยสีเชื้อราเขียว สองหนึ่งหนึ่ง ก่อน ปาดทับกันให้เน่าด้วยม่วง เจ็ดศูนย์สี่ ลงดำอย่างเบามือที่สุด งานินจะเดือดขึ้นไปอีกขั้น โอ้ยอลังการน่ากลัวโคตรๆ ลงสักลายอาคมด้วยสี red เปล่าไม่มีเวทมนต์คุณไสยให้ดิบเถื่อน เพราะกลัวจะโดนกระโถนแพ่นกระบาล แต้ม light red ทับสัจจะความจริงจะปรากฏว่า สีมันสวยจริง ขี้เล็บสวยง่ายๆด้วย silver ฝนให้เป็นเฉดเงา ชุบ pink รายเวทอาคมไสยศาสตร์ ปาดยังไงก็โคตรจะสวย แต่ก็อย่าไปเชื่อเยอะ เพราะนี่แค่ระบายสีไม้รองพื้นเองละเลง blush อีกชั้น ทับอีก layer รอบนี้สิ สวยจริง ขูดงาให้ขึ้นลา และเรียวสวยรวยแสงไฮไลท์ด้วย moss green เขียวอีละเลง warm grey ขูดสีเพื่อจะเกิดเลขท้ายสองตัวให้เนียน งาเรียวสง่าจะดูมีมนต์ขลัง เฉดเงาลองใช้ warm grey ปาดไปเลย ง่ายดี แต้มให้งานั้นอลังการสีดำ สมกับฉายางานิน เชด โคตรเดือด แววตา ระบายให้ดูดุดันก่อนได้เปรียบด้วยสีแดง หนึ่งศูนย์สาม สดสดลายอักขระเมบเมบเทพด้วยสีนีออนส้ม ลงสีผิวช้างพลายงานิน ให้เดือดดานดับดิ้นด้วยชมพู หนึ่งหนึ่งศูนย์ ละเลงเฉดเงานีออนชมพู ให้ดูราวกับปีศาจหลุดออกมาจากขุมนรก blend สีผิว สี่ศูนย์แปด ให้เข้ากัน ดังกาแฟผสมน้ำตาล ทั้งขมหวานอย่างกลมกล่อม ระบายสีเขียวเข้ม สองหนึ่งสอง ความทมิฬของงานินจะเริ่มออกรสชาติ ออกศึกอย่างห้าวหาญทรนงองอาจด้วยสีแดงเข้ม เจ็ดศูนย์แปด ทับอีกชั้นอย่างบ้าคลั่ง นรกจะแตก อกอีแป้นจะแหก ปัตตภีสั่นสะเทือน สีดำประหยัดสี หากใช้สีม่วง เจ็ดศูนย์สอง ทับอีกละลอกเฮ้ย นี่มันทำไมมันเท่เยี่ยงนี้ งวงแดงปะทะก้านกล้วย มวยถูกคู่ประเดิมสนามช้างชนกันให้อลังการด้วยสีเทา หกศูนย์สอง เพื่อเป็นเกียรติแก่การเปิดฉากบู๊สนั่นโลกปัตตภีร้าวฉาน ลงมือละเลงก่อนได้เปรียบ งวงแดงฟันไหลกระแทกไอ้ก้านยาว จนย้วยด้วยสีส้ม สี่ศูนย์หก ทุ่มสุดกำลัง ก้านกล้วยก็ไม่รอช้า สวนกลับด้วยสีชมพู หนึ่งหนึ่งศูนย์ ทันที ไม่มีเกรงกลัว แต่พละกำลังของงวงแดงนั้นมหาศาลยิ่งนัก เมื่อใช้สีมาเจนต้า เจ็ดศูนย์แปด ระบาย buff เสริมพลังมวลช้างสาร สลายกล้ามเนื้อตึงเปรี้ย ก้านกล้วยแตกสีฟ้า สามศูนย์สอง เคกกระโหลกให้แข็งกร้าว ดับเครื่องชน เอาให้เหล็กที่แกร่งกล้ายังจะต้องอ่อนระทวย เมื่อโดนหัวตอกสถานถึงทรวง พระเจ้าช่วยกล้วยยังต้องบวชชี เมื่องวงแดงใส่เกียร์หมูเด้ง น้ำตาลเข้ม ห้าศูนย์เจ็ด อัดทับอีกชั้น สายตามุ่งมั่นเอาจริงของก้านกล้วยด้วยสีนีออนเหลือง กระแทกเข้าไป งวงแดงเปิด ulti สีแดง หนึ่งศูนย์สาม ฟาดงวงฟาดงาจนก้านกล้วยยังต้องแสบจี๊ดเสริมเฉดเงา เจ็ดศูนย์หก ก้านกล้วยไม่รู้จักคำว่าถอย ถึงการต่อสู้จะดุเดือดแค่ไหน แต่สีดำระบายนิดเดียวก็พอ โอ้โหศึกครั้งนี้ใครจะชนะวันนี้ ภาค สอง เปิดมาโป๊เชตะลุมบอลด้วยสีเทา หกศูนย์สอง ใช้เท่าที่จำเป็นพองามก็พอแล้ว ส่วนภาคแรกอย่า spoil นะ กระแทก ulti ทรงพลังป่าด้วยนีออนเหลืองให้แสบตา ก้านกล้วยช้างทรงพลัง เหินเป็นหนุมานด้วยสีชมพู หนึ่งหนึ่งศูนย์ งวงแดงถึงกับตกใจด้วยสีส้ม สี่ศูนย์หก คิดว่านี่แม่งลิงหรือช้างวะเนี่ย ก้านกล้วยทุ่มพลังด้วยฟ้า สามศูนย์สอง กระแทกเข่าให้อักเสบด้วยท่าหนุมานเหาะข้ามลงกาชโลมสีแดงอีก เจ็ดศูนย์แปด งวงแดงถึงกับเป๋อ่อนแรงย้วยกันเลยทีเดียวละเลงน้ำตาล ห้าศูนย์เจ็ด เสริมเข้าไปอีกเพื่อยันพลังของก้านกล้วย งานนี้ไม่มีตุ๊กตาช้างล้มลุกแน่นอน ก้านกล้วย ประเคนสีม่วง เจ็ดศูนย์หก จัดหนักแถมโปรลดราคากางเกงช้างไทย ใส่แล้วเบาสบายเหมือนไม่ได้ใส่กกนงวงแดงถึงกับปรี๊ดสีแดง หนึ่งศูนย์สาม ร้อนรุ่มจนอยากขายสีไม้อัดแท่ง ยัดใส่ก้านกล้วยให้จุกกันไปข้าง เส้นขนปลิวสลวยสถานลม เหินกระแทกกรุงกลาด้วยสีดำโอ้ยช้างซัดกันอย่างเดือด ละเลงสีเทา หกศูนย์สอง ประหยัดเท่าที่จะทำได้ และเพื่อนๆก็สามารถสมัครสมาชิก สามสิบห้า บาท หรือ Super Thanks เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องเทา ผมจะได้ระวังไม่ให้น้องหายเท่าที่จะเป็นไปได้ งวงแดงกระแทกส้ม สี่ศูนย์หก ไม่รอช้ากระทุ้งจระเข้ฟาดหาง งานนี้ก้านกล้วยเจ็บตูดแน่ ก้านกล้วยเปล่งรังสีสีชมพู หนึ่งหนึ่งศูนย์ มากับบังกาย พลังตั้งรับเพิ่มพูนขึ้นทวีคูณ ใส่สีแดงอีก เจ็ดศูนย์แปด งวงแดงหมายจะเอาก้านกล้วยให้แตกในในคราเดียว ยอมซะที่ไหนกัน ก้านกล้วย สีสดระบายด้วยสีฟ้า สามศูนย์สอง อึดถึกและบาน งวงแดงก็ไม่หยุดยั้งง่ายๆ โดยเสริมสีน้ำตาล ห้าศูนย์เจ็ด เพิ่มความแรงของสะโพกเข้าไปอีกระดับจังหวะนี้ ก้านกล้วยหน้าซีดเป็นไก่ต้มด้วยเฉดเงาม่วง เจ็ดศูนย์สอง ระบายสีแดงเข้ม หนึ่งศูนย์สาม งวงแดงขึ้นคูได้อย่างทรนงองอาจ สีดำใช้อย่างระวัง อย่าให้ก้านกล้วยต้องเจ็บตูดฟรี ประกายแสงจระเข้กระแทกทวารฟาดหาง สวยสดแสบสันด้วยนีออนส้ม ก้านกล้วยตุยแหง ก้านกล้วยลายอาภรณ์ลิเกรั่วๆด้วยทองเก๊ yellow สีจะสดสวยยิ่งกว่าทองคำสว่าง สีผ้านุ่มๆ จุ่มด้วย red ระบายอย่าให้เละเลอะเทอะเหมือนที่เห็นในคลิปรองพื้นผิวก้านกล้วยให้หยาบกระด้างด้วย pink เฉดเงา ไล่เฉดด้วย cobalt blue สีสวยกริบหวิดบางมวยละเลง light blue ให้ทั่ว มั่วซั่ว จั่วสัวสัวยิ่งแหลม ปาดงาช้างงามเด่นเป็นสง่าด้วย silver grey มุ่งมั่นด้วย lemon yellow เหลืองมะนาวกาวจริงๆ หน้าหล่อพอกด้วยสีดำเท่านั้นพ่นน้ำอย่างเฟี้ยว สีเก๊กฮวย light ochre ก้านกล้วยสามทรงพลังอย่างที่สุด จิตริดขวัญหายขี้ขึ้นสมองต้องใช้ yellow แต้ม เพื่อสงบสติสีหมวกสวยแบบพื้นๆด้วย brown เฉดขนนก เฟี้ยวด้วย cobalt blue ละเลง cerulean blue ยับยับ สับให้งับ ปรับเป็นสีให้เข้ากัน เติมดำจิตริดจิตหนึ่งรู้สึกจิตจี๊ดร่องปาก เน่าด้วย orange แบบตกใจ เฮ้ย สีน่ารักได้อยู่เว้ย ชบาแก้ว น่ารักได้ใจแต้มให้สวยด้วย orange แถม yellow เสริมเสน่ห์สวยจุงเบยรองพื้นระบายอ่อนๆด้วย blush ผิวชบาแก้วจะนุ่มยิ่งกว่าตูดเด็กเฉดเงา จะละมุนลุ่มลึกได้อีก ต้อง carmine เฟี้ยวๆ ใช้ pink ทับอีกชั้น ปั่นได้อีก แววตามีประกายสีสวย ด้วย jade กดไลค์ให้กับความน่ารักบวกหนึ่ง ลูกคู่ลูกก้านกล้วย ผิวสวยใสด้วย pink รองพื้น เฉดเงาต้อง carmine สีมันสดเข้มได้ใจ blend ให้น่ารักน่ารักเนียนๆ จนเลี่ยนเลี่ยนด้วย blush เพียวๆ อีกตัวเฉดเงาหัวเท่เฟี้ยวด้วย cobalt blue ระบาย cerulean blue ปูดให้ทั่ว รั่วให้ถูกใจ ฉี่ไซโค้งงงอย่างเท่ เป๋ด้วย light ochre ตาเด็กๆ หล่นไม่ไกลก้นด้วย lemon yellow เฮ้ยยิ่งกว่าคำว่าน่ารัก แต้มนีออนเขียวประเดิมพลังชนิดใหม่ของก้านกล้วย ช้างก้านกล้วย มีคุณสมบัติพิเศษเปลี่ยนสีตามร่างที่สิงเข้ามาได้ ตอนนี้คือพลังของนีออนส้ม แต้มแดง หนึ่งศูนย์สาม เพิ่มความเดือดดาลคมคูศัตรูละเลงสีเทา หกศูนย์สอง ใช้ระบายอย่างประหยัดที่สุด สายฟ้าฟาดด้วยนีออนเหลือง แสงสะท้อนของนีออนเนี่ยมันสวยจริง สีผิวเปรี้ยวด้วยสีเนื้อ สี่ศูนย์แปด blend ให้เนียนด้วยสีทราย สี่ศูนย์หนึ่ง อย่างอ่อนๆ โปะโบ๊ะสีร่างทรงให้ดุดันด้วยสีเขียว สองศูนย์สอง เหมือนซอมบี้ เฉดเงาม่วง เจ็ดศูนย์สอง โคตรเฟี้ยวสุดๆ ลงนำเสร็จนี่มันก้านกล้วยร่างผียายเทอร์โบ หรือโอคารุนร่างช้างวะเนี่ย โอ้โห จะยังไงก็ช่าง แต่เหมือนสติทใส่แว่นว่ะ ละเลง pink ชโลมทั้งตัวให้ก้านกล้วยเดือดระอุยิ่งกว่าทุกคลิปที่ผ่านมา ชุดอุปกรณ์เบเบสมัยอโยธยาในตำนาน เคลือบด้วย mortar แววตาก้านกล้วยที่กำลังใช้ไม้ตาย Extreme Dash Heavy Cyclone เดือดทะลุประหลอดด้วย lemon yellow เสริมความกาวที่หนักแน่น จนพี่หน่วงกรรไกรยังต้องเหนื่อยซูดยาดมจนดราม่าร้อนแรงด้วย hot pink เฉดเงาใช้ cobalt blue ก้านกล้วยจะมีพลังชูดเบเบดมากกว่าปกติถึง สิบ เท่า เติมขี้เล็บให้เท้าก้านกล้วยดูมั่นคงและแข็งแรง ผสานพลังทุกสีใช้ cerulean blue ก่อให้เกิดนักสู้เบเบดสมัยอโยธยาที่สมบูรณ์แบบในตำนาน เจ็ดยังมีใครเดือดกว่านี้อยู่อีกไหม ลาลีล่าเปิดก่อนได้ปูดด้วยสีไม้ blue เกเร ก้านกล้วยยอมซะที่ไหน อัด pink กระแทกแบบไม่มีกลัวทวารจะบาน ช้างตะบองเพชร เปิด ulti เฉดเงาด้วย purple buff ความแข็งแกร่งให้สุดติ่ง ก้านกล้วยรีบใช้ silver ขัดเล็บตีนให้เงาแวบ พร้อมลูบหน้าศัตรู ความโกรธของพญาช้างลาลีล่า เขียวอี emerald อย่างสด บดขยี้ทุกสรรพสิ่งที่ขวางทาง ก้านกล้วยก็ยิ่งเดือดดาลทวีคูณ แดกดัน hot pink ตบกลับให้ร้อนแรงสิบเท่า ลาลีล่าก็ไม่ยอมแพ้ เร่งขัด chestnut พร้อมกระทืบก้านกล้วยให้จมแผ่นดิน พลังสี cobalt blue ทำให้ก้านกล้วยมีเฉดเงาที่ยืนหยัด พร้อมสู้ พร้อมชนจนตัวแตก เสริม orange เข้าไปอีกชั้น เพิ่มพลังช้างตะบองเพชร ยิ่งรุนแรงและหนักหน่วง แววตาก้านกล้วยฉายแสง lemon yellow ไม่กลัวขี้ตีนของพญาช้างแต่อย่างใดพญาช้างเริ่มกระแทก red ใส่ก้านกล้วยอย่างจังเบลเลอร์ งานนี้มีหัวแตกก้านกล้วยมึนเล็กน้อย เริ่มรวบรวมมวลพลังสี cerulean blue ระเบิดม้วนเป็นคลื่นพลัง ช้างลาลิล่าระเบิดสีเขียว grass green ซัดกับก้านกล้วย สีทนได้อย่างแรงก้านกล้วยงัดไม้ตาย สีดำอำมหิต พิชิตพญาช้างแบบไม่มีประหยัดสีเวนโคตรเดือดระบายเสร็จก็ยังดูไม่ออกเลยว่าใครชนะ บัลเลริน่าคาปูชิน่ารำวงแบบเดือดด้วย blush อย่างอ่อนโยน ก้านกล้วยก็ใช้ pink แบบหยาบๆรำวงอย่างอ่อนช้อย บัลเลริน่ามุงมิงได้อีกด้วย sand อีกชั้น ยกระดับความน่ารัก แต้ม hot pink ให้ก้านกล้วยดูมีเสน่ห์ไม่น้อยไปกว่าใคร เสริม pink ให้ชุดบัลเล่เฉิดฉายจนตาแทบจ้องไม่กระพริบแต้ม blue gray เสริมบารมีให้ก้านกล้วย โปะเฉดเงา cobalt blue ลงไป งานนี้ก้านกล้วยต้องโดดเด่นยิ่งกว่า ละเลง cerulean blue เสริมลงไป นี่สิ ช้างพันแกร่ง แต้มสีดำอีกนิด รับรอง เท่ขึ้นอีกทวีคูณอู้หูก้านกล้วยรำได้เฟี้ยวเงาะ ละเลง pink เปิดก่อนได้ปูด งานนี้ก้านกล้วยเอาจริง ทาราเลล่ายอมซะที่ไหน สวนกลับด้วย blush รองพื้น แววตาก้านกล้วยเริ่มดุดันทรงพลังด้วย lemon yellow ส่วนฉลามสามขา ตาสีส้ม orange ร้าวฉานจนสมองแทบไหล ก้านกล้วยลับคมเล็บตีนด้วย blue เกเร งานนี้จบไม่สวยแน่ ทาราเลล่าทาราล่า ใช้ blue เป็นเกย์สวนกลับแบบจุกจุกก้านกล้วยชาร์จ hot pink เสริมพลังจนร้อนแรง ดุจวงแหวนนรกฉลามสามขารวบรวม silver ระบายให้เกเรจนเกือบเป็นเกย์กลายสภาพเป็นสีเหล็กไหลที่น่าทึ่งละเลง cobalt blue จนก้านกล้วย คล้ายพลังสีซุปเปอร์แมนเวอร์ชั่นช้างไทย คิดว่าจะยอมเหรอ ฉลามดุใช้ cobalt blue สาดสีจุกๆ แบบไม่ยอมใคร ก้านกล้วยทะยานลูกเตะ cerulean blue ระบายจนยับมากกว่าที่เคย งานนี้ได้กินหูฉลามแน่ ทาราเลล่า งัด cerulean blue ออกมาสู้ อวดรองเท้าแสนงามราคาแสนแพง จนก้านกล้วยหมดหลายแสน ลงดำเสริมความหล่อก้านกล้วยไม่เคยแพ้ใคร ถึงจะเป็นฉลามก็ใช้สีดำหล่อได้ถ้าสดชื่น การปะทะกันรุนแรงมากจนต้องใช้ red แสดงถึงว่าภาพนี้เลือดสาดสิบแปดบวก โอ้โห ดูท่าสิ แม่งเดือด